เดี๋ยวมาดูฐานนี้มีอะไรดีกว่า ถ้าอยู่ในนี้เดี๋ยวเพื่อนๆมองไม่เห็น เดี๋ยวก็จะว่าผมไม่ให้คุณค่าพระอีก ถาดนี้สัก นะถาดนี้สัก 80,000 ได้ไหม เก็บถาดนี้สัก 80,000 ได้ไหม โอ้โหครับลีลา กุราชบูรณะ สวย นี่ ผมมีนะครับลีลากุวัดราชบูรณะอันหนึ่งผมซื้อมา 70,000 อันนั้น เนี่ยฮะ เอาไปทำแท่นบูชา ในหิ้งพระ สวยอ่ะนะครับบ้านนี้นะคือบอกเลยครับในสนามอ่ะไม่เหลือพระ สวยๆบางครั้งมีเก๊ปนด้วยต้องเอาความสามารถจริงๆไปซื้อ นะครับแล้วก็ไม่ค่อยได้พระถูกใจผมประมาณนั้น นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นพระ ที่ไม่ได้อยู่ในสนามพระอยู่ในบ้านคนเนี่ย ก็จะเจอพระถูกใจมากกว่านะสำหรับผมนะประสบการณ์ผมว่าอย่างนั้น นี่ ไม่ค่อยเจอสมบูรณ์ครับที่สมบูรณ์จริง โอ้ยองค์นี้ฮะ ใช่ นะครับ พิมพ์ใหญ่ผมซื้อมา 70,000 น่ะ ไม่ค่อยเจอสมบูรณ์ครับองค์นี้สมบูรณ์จริง สมบูรณ์มาก บูชาพระแบบนี้นะครับเป็นสิริมงคลกับบ้าน ใช่บูชาซุ้มแจกันอย่างนี้มีแจกันไหม บางคนบอกอยากได้พระกุแท้ๆเนี่ยแท้ บางคนอยากได้แต่ไม่รู้ว่าแท้เป็นยังไงพี่ไพศาลครับผมบอกเลยว่าเนี่ย สวยนะไม่ค่อยเจอสวยจริง โอ้ผมเห็นใครที่เก็บพระแบบนี้นะผมมีความประทับใจในคนที่เก็บพระแบบนี้ด้วยสวยมากครับองค์นี้ แอดมินส่งเขาดีๆนะ อยากให้แพ็คดีๆเลยองค์เนี้ย ไม่ค่อยเจอสวยสมบูรณ์ผมมีอันนึงเห็นไหมฮะลีลาใบขนุนผมอะซื้อมา 70,000
ลีลาพระโบย
อย่างสังกระจาย คุณต้องไปไล่ยุคเอา นะอะไรบ้างนะพระเนื้อผงผมแยกไว้ต่างหากก่อน โอ้ยอันที่สองมาแล้ว นี่ครับ แหนบ นะ งานของหลวงพ่อสุนวัดแหลมสิงห์ปี 80 นี่หายากกว่าเหรียญเยอะครับ โอ้ใครได้ไปนี่มีคู่เหมือนกับผมเลยนะ ผมมีอยู่อันนึง นะเลี่ยมเก็บไว้ ผมชอบนะศิลปะพระสมัยโบราณเห็นไหมมือเขาเนี่ย จะตกชี้ลงธรณี เนี่ย นะครับชี้ลงธรณี เนี่ยถ้านั่งปานมารวิชัยเนี่ย นะปางเนี้ย นะครับ พญามาร ถามพระพุทธเจ้า พญามารเนี่ยก็คือไม่อยากให้พระพุทธเจ้าตรัสรู้ นะครับ ไม่อยากให้พระพุทธเจ้าตรัสรู้พญามารนี่เป็นเทวดานะ คุณรู้ไหมว่าพญามารนี่คือเทวดานะครับ เนี่ยสามารถแทรกเข้าไปในจิตใจมนุษย์ได้แทรกเข้าไปในจิตใจพระอานนท์ได้ด้วย พญามารเนี่ยเป็นเทวดา พญามารนี่มีคนเดียวนะครับที่ชื่อพญามารสามารถแทรกเข้าจิต ของ นะพรหมในชั้นพรหมโลกได้ด้วย ตอนนั้นพระพุทธเจ้าตรัสรู้ นะพญามารไปขัดขวาง นะพญามารก็ถามว่า นะพระพุทธเจ้าตรัสรู้เนี่ย นะครับ การบำเพ็ญเพียรของพระพุทธองค์มาเนี่ย มีอะไรเป็นพยานเป็นสักขีพยานพระพุทธเจ้าก็บอกว่ามี ธรณีแม่ธรณีเนี่ยเป็นพยานพระพุทธเจ้าก็นั่งแล้วก็ชี้นิ้วเนี่ยลงไปที่ นาธรณีที่เขาบอกแม่ธรณีบีบมวยผมจนกองทัพมารพญามารพินาศนั่นแหละ เนี่ยเขาจึงเรียกปางมารวิชัย แล้วศิลปะเห็นไหมการแกะพระพิมพ์เนี่ยปางมารวิชัยโบราณเนี่ย มันจะเป็นแบบเนี้ยมือเนี่ยที่ล้นมาเนี่ยคือพระเจ้าชี้นิ้วลงเนี่ย ที่ธรณี สวย คือต้องบอกว่าถ้าเอาจริงๆอ่ะ ความศักดิ์สิทธิ์ของพระกูเนี่ยมัน Amazing นะอ้าวเขาเรียกว่าสายรวยเร็ว สายรวยเร็ว อันนี้รุ่นสามแชะปู่หลิว นะครับปู่หลิวที่รุ่นสามแชะเพราะว่าตำรวจโดนยิงที่แพเมืองการ3 นัด ปืนยิงไม่ออกสับไม่แตกเลยเรียกรุ่นสามแชะ ปืนกระบอกเดิมพอจัดการกับพวกวัยรุ่นที่ลุมทำร้ายตำรวจได้แล้วปืนกระบอกเดิมยิงออก นี่นะครับเรียกรุ่นสามแชะรุ่นเกิดประสบการณ์โด่งดังมากที่แพเมืองการ ไตรมาส นี่ อันนี้รุ่นบูรณะพระราชวังสนามจันทร์ นะครับพร้อมเลี่ยมทอง นี่สายรวยเร็ว สำหรับผมอะให้แฟนเพจไม่ต้องกลัว องค์นี้ นะพร้อมเลี่ยมทองนะ องค์นี้เอา10,000 เดียว ใช่ทรงซ้อทรงเจ๊ทรงซ้อชอบมากแขวนเต่าเนี่ย นี่นะครับเลี่ยมตั้งแต่ทองไม่แพงตอนนี้ทองแพงแล้ว แล้วพระสวยด้วย
ที่นอร์แมนเหลือ 10,500
รุ่นสามแชะนี่ ใช่ทรงซ้อทรงเจ๊ชอบมาก บูรณะพระราชวังสนามจันทร์เสก3 เดือนเหมือนกัน แหม่ชอบรุ่นสามแชะกัน นะครับก็มีเหตุผลครับรุ่นเกิดประสบการณ์แต่บูรณะพระราชวังสนามจันทร์นี่ผู้ว่าสร้าง นะครับขออนุญาตหลวงปู่สร้าง อันนี้อ้าวไม่เป็นไร นะครับ เดี๋ยวเอาไว้ให้สาย เต่าเขามาเห็น มีอะไรอีก โอ้ ผมชอบพระเก่าเนื้อเนี่ยปูนปูสุกก็แท้เลยมีจานด้วย ที่ไหนแล้วเนี่ย โอ้โหครับ มาอาอุ บ้านเนี้ยได้มามีแต่พระ ปู่บุญ แล้วมีการบันทึกว่าปู่บุญมีพิมพ์นี้ไหม เนี่ยปู่บุญครับ หลวงปู่บุญ โอ้นี้เนื้อ ชินนกเขาเป้าหายาก ปู่บุญทุกพิมพ์ เนี่ยปู่บุญจะจานนะทุสานิมะ นี่ เมื่อวานแบ่งมีจานให้เพื่อนๆไปไม่รู้วันนี้จะมีจาน มาด้วยหรือเปล่าโอ้พระหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วฮะ ตอนนี้แพงเพราะอะไรเพราะข้อมูลชัดเจนมาก มาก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  โอ้โห สะใจวัยรุ่นจริงๆฮะปู่บุญ เมื่อก่อน นะไม่ไปหาข้อมูลกันให้หนักแน่นชัดเจน แต่พอหาข้อมูลหนักแน่นชัดเจนกันแล้วจะหาพระแบบนี้แขวนง่ายไหมล่ะ เขาเรียกว่าของดีถูกมองข้าม แต่สุดท้ายแล้วก็กลับมา
สามเหลี่ยมใหญ่เท่าไหร่
โหเนี่ยหายากเนี่ยหายาก นี่ โอ้โหในชุดนี้ เห็นไหมครับเราได้เห็นพระหลวงปู่บุญเนี่ย ทุกขนาดทุกไซส์ นี่ข้างหลังจานทุสันนิมะ พิมพ์เนี้ยผมยังไม่เคยเห็นเลย เป็นไปได้ครับหินแกะเป็นแม่แบบต้นพิมพ์ เอาละเพื่อนๆ นางกวักลงนะชาลีติ อันนี้จะเป็นพ่อเดิม เนี่ยอันนี้จะเป็นหลวงพ่อเดิม ตะกั่ว ลงยาดำเนี่ยเห็นไหมเนี่ยชุดนี้จะเป็นพ่อเดิมไม่ใช่ปู่บุญปู่บุญจะเป็นชุดแบบนี้ เนี่ยข้างหลังเนี่ยจานเนี่ยลงยันเดียวกันเลยเนี่ย เห็นไหม ทุสสันนิมะ ตอนนี้ปู่บุญแพงหมดแล้วครับ เจ้าสัวสององค์ละกี่หมื่นนะอันนี้ปู่บุญ ผมอยากจะดูว่ามีองค์มีจานไหม เมื่อวานเนี่ยประมาทไม่ได้เลย มีจาน บ้านนี้เก็บแต่หลวงปู่บุญที่มีจานอันนี้ก็จานคนละคาถาด้วยเมื่อวานจรเทาะมหาพรหมเพาะมหาอุดนี้จานตัวนะสองตัว ตรงกลางตัวอะไร อันเนี้ยนี่ก็ไม่ได้จานเหมือนกันถ้าคนทำเก๊นะเขาจะจานตัวเดียวกันหมดอ่ะ นี่จานตัวนะสองตัว แล้วตรงกลางจานตัวอุ โอ้ นี่อันเนี้ยเนี่ยจานเหมือนเมื่อวานครับเทาะมหาพรหมสองตัวเทาะมหาอุดหนึ่งตัว ชัดเจน เนี่ยจงชุดนี้แท้อยู่แล้วครับ เล่นมา20 กว่าปีก็ไม่ได้เจอดูได้ง่ายแบบนี้ เดี๋ยวอันนี้ต้องให้ รบกวนนะเจ้าโอมถ่ายรูปเก็บให้หมดจะเหลือแต่รูปรวบรวมไม่ทำหนังสือ ไม่ปิดไม่ง้อบอกเลยนะครับ ผมอยากจะบอกว่าพระเครื่องแบบนี้วันนี้ ไม่ปิดไม่ง้อ นะบอกแล้วใครอยากปิดปิดไป นะครับใครอยากปิดปิดไป นะนี่องค์นี้ นะครับองค์นี้มีในหนังสือหลวงปู่บุญมาตรฐาน นี่ เห็นไหมครับ
เดี๋ยวเก่งคลองตะเคียนเท่าไหร่
คลองตะเคียนคลองตะเคียน อันเนี้ยไม่น่าจะถึงคลองตะเคียนอันนี้น่าจะแค่พ่อเพลินหนองไม้เหลืองเพชรบุรีนี้แหละ เนี่ย นี่พ่อเพลินพิมพ์พ่อเพลินหนองไม้เหลืองอันนี้เอา 1,500 เอา 1,500 นะครับอันนี้ 1,500 โหชุดปู่บุญ เฮ้ยอันนี้ไม่เจอนานแล้วนะ สมเด็จพระนะ ธรรมจารีขันเงิน อ่ะ ก็ผมก็บอกได้แค่นี้ครับคุณก็คิดว่าเจ้าสัวสองอะ ราคา 20,000 นะปู่บุญแท้ๆไม่ค่อยเจอด้วย นะครับผมไม่ได้บอกเจ้าสัวสองไม่ดีนะเจ้าสัวสองแพงแล้วปู่บุญควรแพงกว่าไหม นะครับคุณแขวนปู่บุญในคอคุณมั่นใจไหม ปู่บุญเก่งไหมอานุภาพของความศักดิ์สิทธิ์พระปู่บุญเนี่ยให้ลูกศิษย์มาเสกก็ไม่เท่าปู่บุญเสกนะครับแล้วพระแบบเนี้ย เวลาคนรู้ก็อยากได้แล้วของก็ไม่มีคนมีก็ไม่ขาย ธรรมดาครับความหายากมากขึ้นคนต้องการมากขึ้นนะครับ ค่านิยมพระคุณค่าของพระก็จะสูงขึ้น ผมไม่รู้ว่าใครได้ไปดีใจด้วยนะผมแบ่งให้ได้ก็แบ่ง สำหรับอันนี้สวย มีปีกกว้างอันนี้สวยมากพระสวยกับไม่สวยราคาก็ต่างกัน พระสวยกับไม่สวยราคาก็ต่างกันนะครับใครได้ไปก็ดีใจด้วยโอ้โหต่ำกว่าหมื่นนี่ถือว่าพระของหลวงปู่บุญเนื้อเมกะพัดเล่นแร่แปรธาตุจนเป็นเมกะพัดได้ต่ำกว่าหมื่นนี่ถือว่าถูกสุดๆ นะครับ ผมไม่รู้ว่าใครได้ไปคุณก็ไปดูเอานะครับ นี่ข้างรัศมี เนี่ยยันเดียวเลยครับใช้แล้วชีวิตจะไม่มืดมน อ่ะผมก็ต่อกันเลยแอดมินสรุปชื่อยัง หลังแอดมินสรุปผมก็จะปล่อยอีกหนึ่งองค์ มีแต่พระสวยๆบ้านนี้แล้วเขามีพระที่มีจานด้วยที่ผมชอบ นะครับ นี่ครับคุณดูครับหน้าตาปากจมูก ปากไข่แล้วเมกพัดเนี่ยต้องหุง9 วัน 9 คืนเล่นแร่แปรธาตุนะครับ มันทำยากก็เอาเหรียญมาปั๊มปั๊มปั๊มเยอะ นะฮะ แล้วองค์นี้คือสวยหน้าตาแล้วยิ่งสวยกับไม่สวยอะราคาก็ต่างกันพระเครื่อง ขอบคุณครับคุณทอมสำหรับดาวที่ส่งให้ แต่ถ้าถามว่าอะไรที่ผมประทับใจมากที่สุดผมประทับใจเนื้อนี้ครับ คือเอาชิน นะพระเนื้อชินเนี่ย ที่แตกหักพระมเหสวนพระปทุมมาศพระสุพรรณหลังผาน นะเศษพระกุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ ตอนคราวเปิดผงสุพรรณนะครับ หลวงปู่เนี่ยก็เอามาหลอมเทเป็นพระ อันเนี้ยผมให้ว่าเป็นพระ ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มากๆจะบอกศักดิ์สิทธิ์ที่สุดก็ไม่รู้จะพูดได้หรือเปล่า แต่ดีนอกดีในอ่ะ ดีในคือมวลสารเป็นพระของมเหคือเศษพระมเหสวนพระปทุมมาศนะครับพระสุพรรณหลังผาน เนื้อในเป็นเนื้อพระที่ฤาษีเสกมาแล้ว ปู่บุญมาทำอีกเสกทับไปอีก นี่ดีนอกดีใน เนื้อนี่แล้วสวยด้วย นะครับ ผมพูดทุกครั้งทุกไลฟ์ว่าพระปู่บุญ นะแบบไหนที่ผมชอบมากคือแบบนี้ดีนอกดีใน นะครับคุณกล้าเอามเหสวนองค์หนึ่งเป็นล้านมาหลอมไหมล่ะ คุณกล้าไปเอาสุพรรณหลังผานมาหลอมไหม ถูกไหมแต่เนี่ยปู่บุญน่ะได้หลอมไม่ให้ เนี่ยอย่างเงี้ย นะครับ รุ่นอื่นก็ไม่ได้มีเนื้อพระที่ฤาษีท่านเสกไว้ ผมจึงบอกว่าเนี่ย พระเนื้อชินปู่บุญเนี่ย นะเป็นพระที่ดีดีคือเป็นเนื้อชินที่ฤาษีเสกไว้ครับ ชอบที่สุดผมชอบที่สุด ผมไม่อาจจะกล่าวคำว่าศักดิ์สิทธิ์ที่สุดได้แต่ผมบอกว่าเป็นพระ วัตถุมงคลหลวงบุญที่ผมชอบที่สุด ปู่บุญเป็นเจ้าคณะไงตอนนั้นน่ะ ท่านก็เอามาหลอมเป็นพระก็จะเป็นพิมพ์ กีบบัวเนี่ยแล้วก็เป็นพิมพ์ห้าเหลี่ยมซุ้มประตูแบบหลวงพ่อทา ผมชอบมาก คือจะไปหาเนื้อพระกุที่เป็นฤาษีเสกไปแล้วมาทำมันไม่มีรุ่นอื่นไง มีแค่รุ่นเนี้ย นะเจ้าสัว2องค์ละ 20,000 เนื้อเงินองค์ละ 80,000 แสน ไม่ได้ผิดครับเรื่องราคาพระมันอยู่ที่แหมเขาซื้อไปพี่ซื้อ 55,000 แล้วชีวิตพี่ดีขึ้นไปล่ะ พี่บูชาแล้วพี่ร่ำรวยปะล่ะ ผมก็ว่าได้พระหลวงปู่พระบางอย่างอ่ะยิ่งซื้อแพงเรายิ่งรวยมันก็เป็นผมว่ามันเป็นอย่างนี้ด้วยนะ เรายิ่งศรัทธาหลวงพ่อหลวงพ่อยิ่งช่วยเรา อ้าว100 กว่าปีครับบางยี่หน นี่เอา 2,000 บาทพอ 2,000 บาทเนื้อดินนะ100 กว่าปีกุบางยี่หน คือจริงๆผมก็อยากจะได้แรงๆครับ อันนี้ก็จริงๆก็อยากจะได้แรงๆครับแต่พระผมเยอะไง คือเวลาเราดูเป็นเราก็จะซื้อพระได้เยอะ ซื้อได้เยอะ คือ ความสุขของผมตอนเนี้ย คือไม่ใช่ขายพระได้แพงนะมันเป็นการได้ เล่นพระได้ซื้อได้ขายทุกวัน และก็ยังได้เห็นพระแบบเนี้ย ที่ไม่รู้ที่ยังให้เราอยากจะหาที่อย่างเงี้ย นะครับอ้าวกุบางยี่หนได้ยินแต่ชื่อตัวจริงไม่ค่อยมีพระอายุ100 กว่าปี เก่ากว่าพ่อปานเก่ากว่าพ่อเนียม 2,000 บาท แฟนเพจผมนิ่ง เพราะว่าถูกไงก็เลยคิดว่าไม่ดี นะครับแต่เป็นพระที่เขาเล่นกันมาตั้งแต่พระองค์ละแสนทุกวันนี้ยังไม่เล่น
พี่เอกลินถ้าเป็นเครื่องเขาขึ้นก่อนอยู่แล้ว
พี่เอกลินถ้าเป็นเครื่องพี่อ่ะจะขึ้นก่อน แหมถ้าผมให้บางยี่หน1,000เนี่ยก็ยิ่งเป็นการลดคุณค่าพระดีเข้าไปอีก เอาใหม่เอา10,000แล้วกัน บางคนเห่อพระแพงไงตอนนี้เรามองอะไรแพงคือต้องดีแน่ๆเลย
ปิด1,000
นะครับเรารู้นะแต่ถ้าเรายิ่งให้ราคาถูกเหมือนเรายิ่งลดคุณค่าพระอีกเพราะบางคนชอบเห่อราคาพระ เอา10,000แล้วกัน
หมื่นเอาหมื่น
ได้ครับก็ที่ไหนถูกก็ซื้อที่นั่นได้บางครั้งย้อนนึกยิ่งเราแบ่งถูกเหมือนกับยิ่งลดคุณค่า พระดีๆเอาว่ากุบางยี่หนเนี่ยเซียนพระระดับแนวหน้าของเมืองไทยที่เล่นพระมาไม่ต่ำกว่า30 ปีรู้จักหมด เล่นมาก่อนพระหลักแสนทุกวันนี้ด้วย เล่นบันมาบางทีพระหลักแสนทุกวันนี้ยังไม่ได้สร้างเลยด้วยซ้ำพระที่นะแสดงอิทธิฤทธิ์ ผู้ใหญ่กำนันผู้ใหญ่บ้านโจรนักเลงใช้กันมา ก็ไม่รู้จะพูดยังไงถ้าให้ผมแบ่งถูก พระเหล่านี้ก็จะไม่แพงไม่ดังสักทีเอาหมื่นแล้วกัน ไม่ว่ากันเนาะ อ้าวรูปหล่อรูปหล่อรูปหล่อ นี่ พระธรรมจารีขันเงิน ไม่ค่อยเจอเหมือนกันนี่เขาตอกเลยนี่ พระธรรมจารี นี่ครับพระใต้พระใต้ อันนี้ปิดตาที่ไหน เฮ้ย แบบนี้เหมือนเจ้าคุณนอเลยยันเจ้าคุณนอเลย คนเราก็ไม่มีใครเก่งไปทุกอย่าง ไม่มีใครรู้ไปหมดซะทุกอย่าง ถาดแรกผ่านไป ถาดสองกำลังจะมา ครับ พอเดิมนะใช้กันซะครับ เนี่ยผมหาเก็บแบบนี้ให้แฟนเพจใช้สบายใจ เพราะอะไรรู้ไหมครับ สร้างปี 93 ประวัติชัดเจนมีเลี่ยมเงินเลี่ยมทองเลี่ยมนาคเดิมจากวัด เจ้าคุณเท่าวัดขันเงินไม่เจอมาเป็น10 ปีแล้ว เราไปดูตัวที่เลี่ยมกัน เก่าไหมตัวตั้งที่เลี่ยมเก่า ชุมพรนี่ครับ เนี่ยใครอยากได้นางกวักพ่อเดิมไปใช้ คือจริงๆอ่ะ ผม ที่ผมไม่อยากจะแบ่งเพราะอะไร บางคนคิดว่าผมอะแบ่งแพงกว่าคนอื่นแหมก็พอเดิมอะนะบางคนไม่รู้ว่าพอเดิมเขาก็ไม่ซื้อเก็บไว้ก่อน
พระธรรมจารี
อันนี้ ที่ไหนใครรู้บ้าง อันนี้ที่ไหนใครรู้บ้าง อยากรู้นัก หัวใจของเธอทำด้วยอะไร แหนบอะไร แหนบหลวงพ่อสุนวัดแหลมสิงห์ครับ ผมว่าหายากกว่าเหรียญ ที่ไหนใครรู้บ้าง รู้ที่แล้วคุณจะต้องตกใจ ขอถามนะครับเนื้อใบลานวัดคลองขอมใช้ดินจากที่อื่นหรือดินพื้นที่ดินที่ไหนก็ช่างเถอะครับ จริงๆเขาเป็นดินผสมผง ดินที่ไหนก็ช่างฮะ ให้เป็นพระที่หลวงปู่สุขเสกใช้ได้แล้วครับ อันนี้ผมไม่สามารถตอบได้เพราะผมไม่ใช่คนสร้าง แต่ผมไม่บอกว่าดินที่ไหนก็ได้ ฮะ พี่ชาตี นะครับ โพวัต อันเนี้ย คือ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ พระรอดหลวง จะมีพิมพ์โลหะ นี่ เนี่ยหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพถึงได้มาพร้อมกันนี่ไง รอดละโวไม่ใช่รอดหลวงเขาเรียกว่ารอดละโว ใช่รอดละโวหลวงพ่อเดิม พี่สุชาติ เนี่ยครับ นี่แล้วคุณคิดว่า พระ ผงพุทธคุณที่พ่อเดิมวัดหนองโพเสกเนี่ย ต้องราคาเท่าไหร่ล่ะครับ ใช่พ่อเดิมเนื้อผงรอดละโว ผมให้สำหรับคนที่ นะไว้ใจเชื่อใจผม เห็นไหมครับ พระรอดละโว พ่อเดิมวัดหนองโพ นี่ นะได้พระผงพ่อเดิม สิงเป็นแสนเหรียญเป็นล้าน ครับเนี่ยตอนนี้มากันเต็มเลย นี่นางกวักหลวงพ่อเดิม นะ เนื้อตะกั่ว ผมเก็บไว้เยอะนะพ่อเดิมอ่ะก็ยังคงต้องเก็บต่อไป เพราะชอบ นี่ ปูนาค95หลังลายนิ้วมือกด คุณดูนะพระเก่านะเวลากระเทาะเนี่ยเขาจะแกร่งเหมือนชามกระเบื้อง ถ้าพระใหม่กระเทาะแล้วข้างในจะเป็นปุยปุยฟูฟู ข้างในจะเป็นปุยปุยฟูฟูนี่ มีปูนาคได้มาอีกหนึ่งองค์ พี่เดดวีอยู่ไหม พี่เดดวีเก็บสายนี้โดยตรง องค์นี้อยากให้ถูกเพราะอะไรซื้อมาถูก เนี่ยถ้าพี่เดดวีอยู่นะกดหนึ่งให้ผมหน่อย โอ้โหพระเก่าๆนี้เนื้อมันจริงๆนะ ไม่รู้ที่ ปูนาคยุคต้นครับใช่แล้ว95อันนี้ชัดเจน พี่เดดวีจะให้แกถูกๆไงถ้าให้ใครคนไหนอยากให้ใครถูกๆก็จะ เลือกคนที่เขาเก็บสายนั้นโดยตรง โอ้ ที่ไหนไม่รู้แต่เก่ามาก แม่ เนี่ยประมาณ2490พี่เดดวีเอา1,000 เดียว ผมเอา1,000 เดียว พี่เอาพี่พิมพ์ปิด อยากให้ องค์นี้องค์เดียวนะ อยากให้เฉยๆ